สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ มื้อนี้มาเยี่ยมเม่โสจ้ามื้อนี้จ้าเม่โสไปเลี้ยงควายเพิ่นกำลังมาบ้าให้ควายเขามาบ้านจ้า เบิ่งอู้ ควายมีแต่โตอ้วนๆเลย เบิ่ง โอ้ตัวนี้สงสัยอิ่มแล้ว มื้อนี้คอกควายสะอาดมื้อนี้ สะอาดแฮงมื้อนี้จ้าบ่มีตมบ่มีหยังสักหน่อยเลยจ้าบ่มีขี้ควาย เบิ่งจ้าแต่ก่อน ควายนอนอัน ขี้เต็มเลยจ้ามื้อนี้แปนหมดเลยจ้า เบิ่งเม่โสเพิ่นก็มันเอาเฟียงให้ ควายกิน
ว่าสิเขาไปเอาอยู่เพื่อนนี่ล่ะ
ไปเอาอยู่ไสทุ่งนา
เขาตากเขาแล้วข้างเขาตากตันทางเลย
บ่
รถมันจอดบ่ได้
ไปหอบมาเองบ่
บ่เอามาสี่รถนี่ หาสองคนนี่สิไปเอาอยู่
ได้กินเฟียงมีแต่อัน
ฮะ
ได้กินเฟียงอันนี้อ้วนเร็วอยู่แล้ว
แม่นบ่
แม่น
แม่นแม่ให้มันกิน มันขึ้นก็ เอาไปละ ที่นี่เห็นเขาเอาตัวไม้อย่างตัวไม้นี่
ให้ ย่างเป็นเลย ย่างสะอาดพร้อม
เฟื่องสะอาดนะว่าของย่านี่มีนะครับ
แม่น
ท่านเดียว
ปลาโสกับมันนำบัดทีนี้มันก็เลยอั่นไปนำกันหมดเลยบัดทีนี้
ฮะ
ปลาโสกับมันแห้งนำบัดทีนี้
เป็นหยัง
มันอันเอาเฟียงมาให้อันควายกิน
เออว่าจะเอาไว้จะที่หาเลย ไปเรื่อย
เก็บไว้เก็บไว้
เรื่อย
แม่น
ของเด็ก
เก็บไว้เก็บไว้โอ้ทั้งพุ่นก็แปนหมดแล้วตอนนี้สะอาดพร้อม ทั้งพุ่นก็แปนดี สะอาดโล่งไปหมดเลย มียุงบ่นี่ สงสัยยุงบ่มีดอกวะนี่
เอ้ยยังเรื่องของบ้านที่เรา
บ่ แปนหมดเนาะ แซ่บบ่นี่กิน หาควายไปตาแซ่บแท้กินเอากินเอานี่ เบิ่งแต่ละตัวเพิ่นสิกินอิ่มอย่างดีอย่างเดียวเลย พุ่นเม่โสเพิ่นกำลังเอาเฟียงไปให้อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่ทันได้กินเลย เบิ่งโอ้ย บ่ได้มาดนแล้ว
ฮะ
บ่ได้มาเบิ่งดนแล้ว ใกล้คลอดแล้วติ
จ้าไม่ว่าไก่สิทอดกับบ่ทอดก็เพียง ว่ามันไงหรอกแต่ว่ามันออกง่ายกว่าปีใหม่มั้ง แต่ท่านครบเนาะ
อืม
มันติดมานำเขาเฮาบ่หัวจังเลย แต่เขาเสื่องเองเขาสิหู
หอบไปใส่หลายๆหอบไปใส่หลายๆให้เต็มห้าง แล้วก็ให้กิน อย่างเดียวเลย
หอบเส้นไหลพอหอบเส้นเป็นไหม
บ่ อ๋อพ่อใหญ่กับมันคือกันเนาะ
เอาออกจากกันเส้นต้นไม้
บ่ แม่โสเพิ่นเป็นคนมันคนขยัน กินอย่างเดียว อ้าวมื้อนี้หมวกคือบ่เห็นมื้อนี้ หมวกใส่มื้อนี้ของพ่อโสคือบ่เห็น
ไม่เอาไปหายไปสีวะของข่อยเนี่ยมันหาบ่เห็นแม่
ฮะ หมวกไปเลี้ยงควายไหม
โอ้นั่นล่ะ
หายไปไส
ยังว่ากันไปเท่านั้นมันหายแม่
บ่
จักผู้ใดที่ไปรู้เลยเขา
โอ้ไผหยิบไปน้อไผลักไปน้อลักหมวกแม่โสไป
เอามาก่อน
หมวกหายแล้วบัดนี้
ไป โอ้มันดีเนาะกันลมเลยแม่
แม่นกันลมพรม
ย่างหาอยู่มันอยู่ที่ไหน
เอาไปไว้ไส
มันจะเอาไป ใส่เลี้ยงกล้วยข่อย ลมมันแห้ง
คุณยายกำลังทำอะไรน้อนั่นคุณยาย
หาเล็มหญ้าให้ควายก่อน
โอ้ยมาหาเล็มหญ้าให้ควายแล
ควายมัน้ไม่กินหญ้ามันไม่กินไอ้ที่กันแทน่ะ
ว
ถ้าเกี่ยวข้าวออก
เป็นอะไรมันไม่กินที่กันแทน่ะ
มันลมมันเดินเลย ก็เลยเอาเข้าคอก
มันเป็นขี้ตม
นะ
ควายมันมีขี้ตมมันก็เลยบ่อยากลง
<laughs>
ไปเล่มอยู่ใสนี่
นี่เล็บมอนนี่มัน
บ่
คนละแบกกับเพี้ยงแน่
จังไหนมันแห้งแท้นี่ เบิ่งโอ้โห
ต้นกล้วย
แล้วต้นควายโอ้ย
ควายควาย
บ่ต้องเหลือต้นดอกควายนั่น เบิ่งเพิ่นก็มันแห้งเพิ่นเกี่ยว โอ้ยยายเจ๊กเพิ่นเป็นคนขยัน
เออ ฝนไม่น่ามันคือฝน
เพิ่นลิ้นๆเพิ่นไปปล่อย
เนาะ
เพิ่นเกี่ยวหญ้าเป็นที่เลยป้าอ้อยก็งามแห้งมื้อนี้ ป้าอ้อย ป้าอ้อยเขียวตึบเลยป้าอ้อย ยังสวยเลยเอ้า
ยังว่าเห็นหญ้าอยู่เลาะบักดาวไหมเฮียนบักดาวไหม
เป็นหยัง
หญ้าค่อมนิดไหม
เอาคือว่าเอา
เขาแพงบ่
บ่ฮู้แล้ว
มันออกดอกเลยเนี่ย
เขาบ่แพงดอกวะ
เขาบ่แพงดอกสร้างบ่กินดอก
แม่น เขาบ่แพงดอกยายคือบ่ไปเกี่ยวซะนั่น
โอ้ยยายก็ไปธุระมื้อนี้ก็ได้ เบิดมือ
ไปธุระกลับมาก็เกี่ยวได้ตัว ยายสู้เต็มที่ยายสู้เต็มที่ยายมัน
ฝนนี่ล่ะสิออก
อยู่ยายก็มันอยู่ บ่เปียกดอกคุณตา
บ่เอาสร้างน้อยไปพุ่นบ่
บ่ได้เอาไป
เอาสร้างผู้ใดไปแน่
บ่ได้เอาไปสักตัวเลยบ่มีคนจับช้างให้
สิ สร้างบักบัวบานคือว่าสิไป
ช้างบัวบานเขาไปเขาเป็นดาราเนาะเขาก็ไป
แล้วสร้างเขาอีก
ช้างหลายตัว ช้างไปเต็มเลย ย่างไปแล้ว ควายต่อตอนนี้เลย ควายกำลังกินหญ้ากำลังแซ่บๆเลยตอนนี้ เป็นตาแซ่บแท้กินอย่างเดียวเลยเบิ่งเม่โสทนแดดทนฝนโอ้ยไปยืนตากฝนเบิ่ง โอ้ย ขาแข็งแล้วบัดนี้ ความม่านแล้วเสร็จเลย เบิ่งกินอย่างเดียวเลยควายนี่ โอ้ยฝนหายแล้วเบิ่งว้ายควายตัวนึงกินอิ่มแล้ว เพิ่นยืนจ้องอย่างเดียวเลยมื้อใดสิคลอดลูกลูก หาควาย อีหล่าตอนใดสิคลอดลูกนี่ เบิ่งโอ้ยยืนเคี้ยวโอ้ย เคี้ยวอัน คือบ่มีคน กินหญ้าคือบ่มีแฮงกินหญ้าแท้นี่ คุณยายเจ๊กไปตัดหญ้าให้ควายมาแล้วนี่ ย่างมาแล้วคุณตาบอกว่าย่านยายเจ๊กเป็นนั่นเป็นไข้ ย่างมาอย่างเดียวเลยหอบหญ้ามาพร้อม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคุณยาย ใส่พนักงานหอบยาไปทางไหน
พูดไปคุณเรือ
ฮะ
ไปคุณแล้วบ่ต้องเกี่ยวหรอกวะ
ตาเหลาหยังนี่ตา เหลาหยังนี่
ไหว
เอาไว้เฮ็ดหยัง
ไว้ถ้าฝึกสร้าง
เอาไว้ฝึกสร้าง โอ
ต้องใช้ตะขอ
้ บ่ ใส่ไว้อย่างเดียว
ไว้อย่างเดียวใช้ตะขอเขาจะว่า
ย่านบ่ที่นี่สร้างย่านบ่ตา
เมืองมัน
ย่านไว้นี่นะ โอ้สร้างนี่ย่านไว้
ย่างคนตะขออีก
บ่
ย่างเขาไหวไหวย่างตะขอ
อ๋อมีสองอันตัวนี้
ไม่สองอันนี้แหละ เกี่ยวข้าวเสร็จหรือยัง
เกี่ยวยังไม่ทันได้เสร็จเลย
มัน
เกี่ยวไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้กำลังฝนตกเกี่ยวไม่ทันได้
อยู่น้ำมันนั่นวะเขาเอามาขาย
ทางไหน
อยู่น้ำมาเกี่ยว
โอ้
เขาซื้อมาอันละ100 บาท
บ่
เขาก็
เอาขึ้นได้เหลาออกตา
มันไม่สวยมันไม่งาม
โอ้
มันไม่งามน้อย
มันไม่สวยมันไม่งามก็ต้องเหลาออก
เราออก ทำยังไงเขารู้ว่าไหว
บ่อ๋อ อันนี้ต้นหยังนี่
ฮะ
อันนี้ต้นหยังนี่
ต้นใหญ่แต่ต้นใหญ่กินปูนยายกินไม้
โอ้กิน
ต้นใหญ่กิน ยายโปรด
เอาไว้เคี่ยวหมาก
มาได้ยายกิน
โอ้เคี่ยว
ยายทำโปรด
คุณยายอ้อยอันเคี่ยวหมาก
ยายชอบมาก
ยายชอบหมากแห้ง เบิ่งคุณยายมาแล้วโอ้ยเบิ่งกองหญ้าของยายเกี่ยวมาไว้เกี่ยวมาไว้หลายๆเอาไว้ให้ควายกิน เบิ่งไปเบิ่งคุณยายก่อน ใส่น้อยายขอบหยังมาน้อ
พวกกินหญ้าได้มันบ่เล่นหญ้า
โอ้ยบ่ฮู้ว่าฝนเลยตัวนี้คุณยาย
เออผลจังได
บ่ฮู้ว่าฝนเลย
เอ
เกี่ยวตั้งตากฝนเลยนี่
ยอยากให้ควายกิน อยากให้ควายกิน
โอ
พูดไทยไม่ชัด
้ พูดไทยไม่ชัด
พูดได้หน่อยๆ
พูดได้น้อยๆ
เออ
โอ้เบิ่ง ตากฝนปานใดก็สู้เต็มที่เลยตัวนี้ โอ้สู้สู้
อ้าว
เกี่ยวให้ควายได้กิน
กินแบบนี้
เบิ่งโอ้ย มื้อนี้เมื่อยบ่มื้อนี้หอบบ่ เกี่ยวหญ้าตากฝนนี่
ว่า
ล่า โซล่าแล้ว
ยายพูดไม่ได้เฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่า
คนไหนพูดไทยได้ คุณยายพูดไทยได้ฮะ
เอาหญ้าไปควายก่อน เอาหญ้าไปควายก่อน
บ่
พูดได้เฮ้อเฮ้อฮ่า